สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Journey to the Center of the Earth หรือชื่อไทยก็คือดิ่งทะลุสะดือโลก เป็นหนังปี สองพันแปด นะครับ ถ้าผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เริ่มเรื่องมานะครับ ก็มีผู้ชายคนหนึ่งกำลังวิ่งหนีไดโนเสาร์อยู่ และเขาได้กระโดดพลาดตกลงไปรอยแยก จากนั้นภาพก็ตัดมาที่พระเอกสะดุ้งตื่นขึ้นมาบนเตียง พระเอกมีชื่อว่าเทรเวอร์นะครับและคนที่ตกไปในรอยแยกชื่อแม็กเป็นพี่ชายของเทรเวอร์นะครับ และเขาก็ได้ล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็ขับรถจักรยานออกไป และภาพก็ตัดมาที่เทรเวอร์กำลังสอนหนังสืออยู่ เขาเป็นอาจารย์สอนวิชาการเคลื่อนไหวของเปลือกโลกอยู่ที่มหาวิทยาลัย และภาพก็ตัดมาที่เทรเวอร์ได้มาหาเพื่อนที่ทำงานวิจัยร่วมกับเขาชื่อเลียวนาร์ดที่ห้องวิจัยของเขา และเลียวนาร์ดก็บอกกับเทรเวอร์ว่าอลันมาที่ห้องวิจัย ซึ่งอลันจะมายุบแลบของเทรเวอร์ เพราะแลบของเขาตอนนี้ไม่มีผลงานและนักเรียนก็เรียนน้อย ทำให้แลบของเขากำลังจะถูกยุบ และภาพก็ตัดมาที่เทรเวอร์กลับมาถึงบ้านแล้ว และเทรเวอร์ก็ได้ลืมว่าอลิซาเบธจะพาชอนมาฝากไว้ที่บ้านวันนี้ อลิซาเบธคือภรรยาของแม็ก และชอนคือลูกของแม็ก เป็นหลานของเทรเวอร์นะครับ เทรเวอร์จึงรีบเก็บข้าวของที่กระจายอยู่เต็มบ้าน เพราะตอนนี้บ้านของเขานั้นรกมาก และตอนที่เขากำลังเก็บข้าวของอยู่ อลิซาเบธก็ขับรถมาถึงหน้าบ้านแล้ว และเธอก็ได้มาเคาะที่หน้าประตูบ้าน และเทรเวอร์ก็ได้เปิดประตูไปให้อลิซาเบธและทั้งคู่ก็ได้กอดกัน หลังจากทักทายกันเสร็จ เทรเวอร์ก็เดินไปทักทายชอนที่นั่งอยู่บนรถ พอทักทายกันเสร็จชอนก็เดินเข้าบ้านไป และอลิซาเบธก็นำของของแม็กสามีของเธอมาให้กับเทรเวอร์ เขาก็รับของและเดินตามชอนเข้าไปในบ้าน และเมื่อเทรเวอร์เปิดกล่องของแม็กดู ก็ได้พบว่ามีของมากมายทั้งถุงมือเบสบอล ลูกดิ่ง และเทรเวอร์ได้โชว์การเล่นลูกดิ่งให้ชอนดู และเขาได้ทำถ้วยรางวัลของเขาหัก และชอนก็ได้ขอลูกดิ่งไปเล่นบ้าง และเทรเวอร์ก็ได้พบหนังสือเล่มโปรดของแม็กในกล่อง มันเป็นหนังสือนิยายวิทยาศาสตร์นะครับ และเมื่อเขาเปิดหนังสืออ่านดูก็ได้พบกับโน้ตของแม็กที่เขียนเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของเปลือกโลกที่เทรเวอร์กำลังค้นคว้าอยู่ แต่ในระหว่างที่เทรเวอร์กำลังอ่านโน้ตอยู่นั้น ชอนก็ได้ทำลูกดิ่งหลุดมือไป โดนแบบจำลองอะตอมที่เขาแขวนไว้บนเพดานตกลงมาเต็มไปหมด แล้วได้มีลูกอะตอมลูกหนึ่งได้ตกลงมาโดนหัวของเทรเวอร์นะครับ แต่เขาก็ไม่ได้สนใจและอ่านหนังสือต่อนะครับ จากนั้นเทรเวอร์ก็ได้เรียกชอนไปเที่ยวที่ห้องแลบที่มหาวิทยาลัยของเขา และภาพก็ตัดมาที่มหาวิทยาลัย และเทรเวอร์ก็ได้กำลังมองดูงานวิจัยของเขา และเขาก็ได้พบว่าสภาพการในตอนนี้เหมือนกับตอนที่แม็กพี่ชายของเขาหายตัวไปเมื่อสิบปีก่อน และชอนก็ได้พบกับเซ็นเซอร์ของแม็กที่ไอซ์แลนด์ที่เพิ่งปรากฏขึ้น และภาพก็ตัดมาที่ บ้านของเทรเวอร์ที่กำลังจะเตรียมตัวออกเดินทางไปไอซ์แลนด์ และชอนขอเดินทางไปด้วย แต่เทรเวอร์ไม่มีเงินที่จะพาเดินทางไปพร้อมกัน แต่ชอนก็ได้ชี้ไปที่คอลเลกชันเหรียญที่เป็นงานอดิเรกของเทรเวอร์ และบอกกับเทรเวอร์ว่าอาสามารถหาเงินได้ และภาพก็ตัดมาที่บนเครื่องบินที่มีเทรเวอร์กับชอนกำลังช่วยกันหาเบาะแสที่เขียนอยู่ในหนังสือของแม็ก และพวกเขาก็ได้พบกับชื่อซีเกปเจนเอสการิสันที่เขียนอยู่ในโน้ตบนหนังสือ และเทรเวอร์ก็ได้ตั้งเป้าหมายว่าจะไปหาเขาก่อนเป็นอันดับแรก และภาพก็ตัดมาที่เทรเวอร์กับชอนกำลังนั่งอยู่บนรถยนต์ที่เทรเวอร์เป็นคนขับและให้ชอนเป็นคนอ่านแผนที่ แต่พวกเขาก็หลงทางจนเจอกับบ้านหลังหนึ่ง พวกเขาเลยแวะเข้าไปถามทาง ก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เปิดประตูออกมา เธอสวยจนเทรเวอร์กับชอนมองตาค้างเลยนะครับ และได้รู้ว่าเธอชื่อฮาน่า และเธอก็เป็นลูกของซีกับเจนเอสการิสัน เธอก็ได้บอกว่าพ่อของเธอนั้นได้ตายไปสามปีแล้ว และฮาน่าก็ได้ให้เทรเวอร์และชอนเข้ามาในบ้าน เทรเวอร์ได้เอาหนังสือของแม็กออกมาให้ฮาน่าดู และฮาน่าก็บอกว่าพ่อของเธอก็มีเหมือนกัน และเธอก็ได้บอกกับเทรเวอร์ว่าแม็กพี่ชายของคุณคงเป็นพวกที่เชื่อว่าหนังสือนิยายนั้นเป็นเรื่องจริงเหมือนกับพ่อของเธอ ฮาน่าได้เอาหนังสือของพ่อเธอมาให้เทรเวอร์ดู เพื่อพิสูจน์ว่าพ่อของเธอและแม็กคิดเหมือนกัน ก็พบว่ามีอักษรที่เขียนไว้ในหนังสือเหมือนกัน และฮาน่าก็บอกเส้นทางที่จะพาไปยังเซ็นเซอร์ของแม็ก และเธอก็ยังบอกอีกว่าเส้นทางที่จะไปไม่มีถนน และเธอก็เป็นไกด์ปีนเขาที่สามารถพาเขาทั้งสองคนไปยังจุดหมายได้ เทรเวอร์เลยจ้างเธอพาพวกเขาทั้งสองคนไปหาเซ็นเซอร์ และภาพก็ตัดมาที่พวกเขากำลังเดินขึ้นเขา ในระหว่างการเดินขึ้นเขา ชอนก็ได้พูดขึ้นมาว่าจะอิฟไกด์ปีนเขา เทรเวอร์ก็ได้บอกกับชอนว่าเธออายุแค่ สิบสาม ใครจะให้อิฟ ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงเซ็นเซอร์ และเทรเวอร์กำลังพยายามดึงเซ็นเซอร์ออกมาจากดิน แต่อยู่ดีๆ อากาศก็แปรปรวน แล้วฮาน่าก็พาชอนวิ่งไปหลบในถ้ำก่อน และเทรเวอร์ก็สามารถดึงเซ็นเซอร์ออกมาจากพื้นได้ แล้วทันใดก็มีฟ้าผ่าลงมาเกือบโดนเขา เทรเวอร์ตกใจและรีบวิ่งไปหาฮาน่ากับชอนที่หลบอยู่ในถ้ำ แต่ฟ้าก็ผ่าลงมาไล่ตามเทรเวอร์ ฮาน่าจึงบอกให้เทรเวอร์ขว้างเซ็นเซอร์ทิ้งไป เพราะมันกำลังล่อฟ้าอยู่ เทรเวอร์จึงขว้างเซ็นเซอร์ทิ้งไป และฟ้าก็ผ่ามาที่เซ็นเซอร์จนแตก และก็ผ่าลงไปที่หน้าปากถ้ำ ทำให้ถ้ำถล่มลงมาปิดทางออกของพวกเขา และในถ้ำฮาน่าก็นำไฟฉายจากในกระเป๋าให้กับเทรเวอร์และชอน ในกระเป๋าของฮาน่ามีพลุ เครื่องมือพยาบาล เชือก ผ้าห่ม โปรตีน ฮาน่าได้เดินตรวจดูหินที่ปิดทางพวกเขาอยู่ และเธอก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะขุดออกไป เพราะหินที่ปิดทางนั้นหนักและหนามาก พวกเขาจึงไม่มีทางเลือกที่จะต้องเดินเข้าไปในถ้ำเพื่อหาทางออก และเทรเวอร์ก็ได้อาสาจะเป็นคนนำทาง พอเดินทางไปสักพักเทรเวอร์ก็เกือบจะเดินตกเหว และฮาน่าก็ได้ช่วยเขาไว้ทัน และเทรเวอร์ก็ไปเจอป้ายอะไรสักอย่าง แต่เขาก็อ่านไม่ออก เลยให้ฮาน่าเป็นคนอ่านแทน ป้ายนั้นก็เขียนว่าอย่าเข้าใกล้มัน ฮาน่าเลยคิดได้ว่าถ้าลงไปในหลุมนี้อาจเชื่อมไปถึงปล่องเหมืองเก่า ซึ่งอาจจะเป็นทางออกของพวกเขาได้ เทรเวอร์ได้ขอพลุจากฮาน่าเพื่อที่จะวัดระดับความลึกของถ้ำ เมื่อเขาจุดพลุและกำลังจะโยนลงหลุม เขาได้จับพลุไปโดนกับผนังหินและผนังหินก็ได้เกิดระเบิดขึ้น เมื่อเทรเวอร์ไปดูที่ผนังหินก็พบว่ามันมีแมกนีเซียมกระจายอยู่ทั่วผนังหิน แมกนีเซียมคือของแข็งไวไฟที่มีคุณสมบัติระเบิดได้ ฮาน่าจึงยื่นหลอดเรืองแสงให้แทน เทรเวอร์จึงโยนหลอดเรืองแสงลงหลุม และเขาก็วัดได้ประมาณ สองร้อย ฟุต หรือพอๆกับตึก ยี่สิบ ชั้น และฮาน่าก็ได้เอาเชือกออกมาเพื่อที่จะหย่อนตัวลงไปในหลุม แต่ชอนก็เกิดกลัวขึ้นมา และเทรเวอร์ก็พูดกับชอนว่าเธอออกจะแมนขนาดนี้ มีองค์มีอิฟไกด์ปีนเขา แต่ก็ไม่ยักจะแมนพอที่จะไต่ลงไป เมื่อฮาน่าได้ยินเธอก็บอกจะไม่มีใครได้อิฟไกด์ปีนเขา ทั้งสองคนก็ทำหน้าเหวอเลยครับ ที่ฮาน่าได้ยินที่พวกเขาคุยกัน และพวกเขาก็พากันไต่ลงไปในหลุม เทรเวอร์ได้ไต่ลงไปคนแรกชอนเป็นคนที่สอง และฮาน่าก็กระโดดตามไป สุดท้ายในขณะที่เทรเวอร์กำลังไต่ เขาก็ได้ลื่นตกลงหลุม และเชือกที่รั้งเขาไว้ได้พันกับเชือกของฮาน่า เธอจึงจะตัดเชือกของเขา แต่เทรเวอร์ก็ตะโกนบอกฮาน่าว่าอย่าตัดเชือกนะ แต่ฮาน่าก็ตัดเลยครับไม่ได้สนใจ เทรเวอร์เลยตกลงมาถึงพื้นพอดี ฉากนี้ก็ฮามากนะครับ เพราะก่อนจะตัดเชือกเทรเวอร์แกน่าตกใจเพราะกลัวจะตายนะครับ แต่พอตัดแล้วก็ถึงพื้นพอดี และฮาน่าก็ได้ไต่ตามลงมา ตามด้วยชอนลงมาสุดท้าย และพวกเขาก็ได้ไปเจอกับอุโมงค์เหมืองร้าง พวกเขาก็ได้เดินเข้าไปในอุโมงค์ และฮาน่าก็ได้เจอกับเครื่องปั่นไฟเก่าของเหมือง เธอกำลังจะเปิดมัน เทรเวอร์ก็ได้ห้ามไว้เพราะกลัวว่าจะระเบิด แต่เธอก็ไม่ฟังและเปิดมัน หลอดไฟของเหมืองก็ได้สว่างขึ้น และพวกเขาก็ได้พบกับเหมืองร้างที่มีรางรถขนส่งเต็มไปหมด พวกเขาก็ได้ขึ้นรถขนส่งของของเหมืองเพื่อหาทางออก โดยชอนเป็นคนนั่งโบกี้หน้าสุด เทรเวอร์นั่งโบกี้สอง และฮาน่าเป็นคนขึ้นรถที่ใช้ดัน ขับไปได้สักพักทางก็เหมือนกับรถไฟเหาะ และชอนก็เห็นว่าทางข้างหน้าขาด ฮาน่าเลยเร่งสปีดรถเพื่อกระโดดข้ามไปอีกฝั่ง พวกเขาทำสำเร็จ พวกเขากระโดดข้ามไปได้ และทางก็ได้แยกออกเป็นสามทางนะครับ พวกเขาได้แยกออกจากกันคนละทาง และทางของฮาน่าที่ขึ้นไปนั้นได้ขาด เธอจึงกระโดดมาขึ้นกับเทรเวอร์ที่อยู่ทางข้างกัน แต่ทางข้างหน้าของเทรเวอร์ก็เป็นทางตัน ฮาน่าเลยนำเชือกผูกกับหัวอีเตอร์ที่ใช้ขุดหินและผูกกับตัวของพวกเขา และเธอก็ได้โยนอีเตอร์ลงบนรางรถและอีเตอร์ก็ได้เกี่ยวกับรางและดึงตัวพวกเขาทั้งสองคนลอยออกมาจากรถและรถก็ได้พุ่งชนกับกำแพงหินทำให้หินถล่มเป็นรูและชอนที่ได้มาถึงพอดีพวกเขาได้เข้าไปในกำแพงหินและพบว่ามันคือปล่องภูเขาไฟที่มีเพชรเป็นจำนวนมากอยู่ด้านในชอนได้เก็บเพชรที่พบลงกระเป๋าในขณะที่ชอนกำลังเก็บเพชรอยู่นั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงพื้นแตกฮานน่าได้ก้มลูบพื้นก็ได้พบว่ามันคือมาร์คโคไวท์มันคือรูปแบบของชั้นหินที่บางมากพวกเขาพยายามจะเดินออกทางเดิมแต่ชอนได้ทำเพชรที่เก็บมาด้วยตกลงพื้นพื้นเลยแตกออกจนพวกเขาทั้งสามคนตกลงไปในปล่องภูเขาไฟพวกเขาได้ตกลงไปนานมากจนใกล้จะถึงพื้นก็ได้มีน้ำลอยอยู่และพวกเขาก็ได้ตกลงไปในน้ำทำให้พวกเขารอดชีวิตมาได้จากนั้นเทรเวอร์และชอนก็ได้ขึ้นมาจากน้ำแต่ฮาน่ายังไม่ขึ้นมาสักทีเทรเวอร์จึงกระโดดลงไปช่วยฮาน่าขึ้นจากน้ำมาได้พวกเขาก็นอนพักและได้มองไปบนเพดานถ้ำแต่เพดานถ้ำนั้นกลับเคลื่อนไหวแล้วพวกเขาก็พบว่ามันเป็นฝูงนกเรืองแสงที่สูญพันธุ์ไปแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปีก่อนและฝูงนกเรืองแสงก็ได้บินลงมาจากเพดานและมีนกตัวหนึ่งได้บินมาหาชอนและนกพวกนั้นก็ได้บินออกไปจากอุโมงค์พวกเขาได้วิ่งตามนกพวกนั้นไปและได้พบกับเมืองใต้พิภพพวกเขาได้ตะลึงกับสิ่งที่พวกเขาเห็นแล้วเทรเวอร์ก็ตะโกนออกมาว่าแม็กพี่ชายของเขาคิดถูกเรื่องที่มีโลกอีกโลกหนึ่งอยู่ใต้ผิวโลกเหมือนกับในหนังสือของเขาแล้วภาพก็ตัดมาที่พวกเขากำลังเดินผ่านน้ำตกเทรเวอร์ก็ได้อ่านหนังสือไปแล้วพบว่าสถานที่แต่ละที่เหมือนกับในหนังสือและเขาได้พบดอกแดนดิไลออนยักษ์เขาเลยเป่าไปหาฮาน่าและภาพก็ตัดมาที่ป่าเห็ดยักษ์และพวกเขาก็เดินมาเจอบ้านต้นเห็ดยักษ์ชอนกับเทรเวอร์ได้เดินเข้าไปในบ้านต้นเห็ดข้างในนั้นกว้างและมีกระดาษที่ทำเองและของต่างๆอยู่และภาพก็ตัดมาที่ฮาน่าได้เดินไปสำรวจรอบๆและเธอก็ได้พบกับกระติกใส่น้ำที่มีชื่อของแม็กเขียนอยู่และพบกับไฟฉายที่ตกอยู่ข้างหน้าผาแล้วภาพก็ตัดมาที่เทรเวอร์กับชอนอยู่ในบ้านเห็ด ชอนได้ไปพบกับสมุดโน้ตเล่มหนึ่งเขาได้เปิดดูแล้วเทรเวอร์ก็บอกกับชอนว่ามันเป็นลายมือของพ่อเธอจากนั้นฮาน่าก็เรียกเทรเวอร์ให้มาดูของที่เธอพบและมันทำให้เทรเวอร์เสียใจมากเมื่อได้รู้ว่าแม็กได้ตายไปแล้วและชอนก็เสียใจมากเมื่อรู้ว่าพ่อของตัวเองได้ตายไปแล้วเทรเวอร์ได้ทำหลุมศพให้กับแม็กแล้วเทรเวอร์ก็ได้อ่านจดหมายที่แม็กเขียนไว้ก่อนที่เขาจะตายให้ชอนฟังทำให้ชอนเสียใจมากที่ไม่เคยได้รู้จักพ่อของตัวเองเลยท่ามกลางความเสียใจเทรเวอร์และฮาน่าก็ได้ปรึกษากันเรื่องออกจากที่นี่ยังไงเทรเวอร์ก็ได้อ่านบันทึกของแม็กแล้วได้รู้ว่า พวกเขาอยู่ในถุงลมใบยักษ์ที่ล้อมรอบด้วยลาวา และเป็นช่วงที่กำลังเกิดแผ่นดินไหว เมื่อเทรเวอร์พูดไม่ทันขาดคำก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้นเลยนะครับ ด้วยแมกมาที่ล้อมรอบพวกเขากำลังจะเปลี่ยนที่ที่พวกเขาอยู่ให้เป็นเตาอบขนาดยักษ์ทำให้พวกเขามีเวลาไม่มาก เพราะอุณหภูมิสูงขึ้นเร็วมาก พวกเขาจึงต้องทำตามแผนของแม็กที่เขียนไว้ในหนังสือทำให้พวกเขาต้องข้ามมหาสมุทรไปทางเหนือจากตำแหน่งที่พวกเขาอยู่ จะมีน้ำพุร้อนที่มีลักษณะคล้ายทางน้ำซึ่งอาจพาขึ้นสู่ผิวโลกได้ อุณหภูมิได้ร้อนขึ้นเร็วมาก พวกเขาเลยมีเวลาแค่ สองถึงสาม วัน ในการที่จะขึ้นไปบนผิวโลก แต่ปัญหาของพวกเขาคือทำยังไงจะข้ามมหาสมุทรได้เร็วที่สุด ชอนได้ยินดังนั้น จึงเสนอไอเดียที่อ่านจากหนังสือของพ่อในการสร้างเรือข้ามมหาสมุทรเมื่อได้ยินดังนั้น พวกเขาจึงช่วยกันสร้างเรือ ในระหว่างที่สร้างเรือนั้น เทรเวอร์ก็ได้ให้เข็มทิศที่เป็นของของแม็กให้กับชอน และเทรเวอร์ก็ได้บอกกับชอนอีกว่ามันคือของขวัญวันคริสต์มาสที่แม่ของชอนให้พ่อของชอนเป็นของขวัญในที่สุดเรือก็เสร็จโดยพวกเขาใช้ผ้าใบเรือกางออกแล้วปล่อยให้ลมพัดลอยขึ้นข้างบนอากาศเพื่อใช้ลมร้อนด้านบนเป็นแรงในการดึงเรือให้แล่นไป ในขณะที่พวกเขาแล่นเรืออยู่ ก็ได้พบกับนกเรืองแสงที่บินมาหาชอนในถ้ำนกตัวนั้นได้ตามพวกเขามาและตรงหน้าพวกเขาก็ได้มีพายุดักหน้าพวกเขาอยู่ พวกเขามีเวลาไม่มากเพราะอุณหภูมิพุ่งสูงขึ้นถึง หนึ่งร้อยเก้า องศาแล้ว พวกเขาจึงต้องแล่นเรือผ่านพายุด้วยความเร็วสูงไม่สามารถลดความเร็วได้ และภาพก็ตัดมาที่พวกเขาแล่นเรืออยู่ในพายุฝน พวกเขาได้เห็นบางอย่างอยู่ใต้ผิวน้ำ และอยู่ดีๆก็มีฝูงปลาพิรันย่ายักษ์ที่กระโดดขึ้นมาจากผิวน้ำจะทำลายพวกเขา และพวกเขาก็ได้ใช้ไม้ตีปลาพิรันย่าเหมือนตีลูกเบสบอลเลยนะครับ แล้วก็ได้มีเสียงเรียกเข้าจากโทรศัพท์ของชอนดังขึ้น แม่ของชอนได้โทรมาหาเขา มันมีคลื่นได้ยังไงผมก็งงเหมือนกันนะครับ ในขณะที่ชอนกำลังคุยโทรศัพท์กับแม่อยู่นั้น ได้มีปลาพิรันย่าตัวหนึ่งที่กระโดดขึ้นมาบนเรือกำลังจะงับก้นของฮาน่า แต่เทรเวอร์ก็มาช่วยไว้ได้ทัน จากนั้นก็มีปลาพิรันย่าตัวหนึ่งได้กระโดดคาบโทรศัพท์ของชอนลงไปในน้ำ และเทรเวอร์ก็ได้โยนปลาพิรันย่าที่จะงับก้นฮาน่าให้ชอนตีจากนั้นก็ได้มีฝูงไดโนเสาร์ยักษ์ใต้ทะเลกระโดดมากินพวกปลาพิรันย่าอีกทีหนึ่งทำให้พวกเขาต้องหันเรือออกจากเส้นทางของไดโนเสาร์ แต่แล้วลมก็พัดแรงมากจนทำให้ฮาน่าที่ดึงเชือกผ้าใบเรืออยู่โดนเชือกถูกับมือจนได้รับบาดเจ็บเทรเวอร์จึงรีบเข้ามาดูอาการของฮาน่า และในขณะนั้นเชือกที่ดึงระหว่างเรือกับผ้าใบเรือกำลังจะหลุดออก ชอนเลยเป็นคนไปดึงแทน แต่เชือกก็ได้หลุดออกจากเสาเรือเลยทำให้ชอนถูกแรงลมพัดลอยไปพร้อมกับผ้าใบเรือ เทรเวอร์บอกให้ชอนจับเชือกไว้ให้แน่นเพื่อไม่ให้ตกลงทะเล และภาพก็ตัดมาที่ชอนนอนสลบอยู่บนชายหาด เมื่อชอนตื่นขึ้นมาก็ตกใจมาก เพราะมีซากปลาพิรินย่าตายอยู่ตรงหน้าของเขาพอดีในตอนนี้ชอนได้หิวน้ำมาก เขาเลยลองดื่มน้ำที่ขังอยู่ตามก้อนหิน แต่ก็กินไม่ได้ ชอนเลยบ้วนทิ้ง และเขาก็ได้ตะโกนหาเทลเวอร์ แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ และเขาก็ได้พบกับนกเรืองแสงตัวหนึ่งที่ตามเขามา ชอนบอกให้นกพาไปหาแหล่งน้ำ นกตัวนั้นก็ได้เข้าไปในถ้ำนำทางไป และชอนก็ได้ตามนกตัวนั้นไปในถ้ำและภาพก็ตัดมาที่เทลเวอร์และฮาน่าที่มาถึงฝั่งแล้ว และเทลเวอร์ก็ตะโกนเรียกหาชอน แต่ก็ไม่มีเสียงเรียกตอบกลับมา ฮาน่าเลยแนะนำว่าเราควรไปรอชอนที่แม่น้ำ เพราะชอนเป็นเด็กฉลาด แล้วก็รู้แผนการทั้งหมด พวกเขาจึงจะไปรอชอนที่แม่น้ำ และภาพก็ตัดมาที่ชอนได้พบกับน้ำดื่มในถ้ำที่เดินตามนกเรืองแสงมา เขาดื่มน้ำจนอิ่ม แล้วก็เดินตามนกเรืองแสงต่อและภาพก็ตัดมาที่เทลเวอร์และฮาน่า พวกเขานั้นพักหลังเดินทางมาเหนื่อย และเทลเวอร์ก็ได้ให้น้ำที่เหลืออยู่ทั้งหมดให้ฮาน่าดื่ม ในขณะที่ฮาน่ากำลังดื่มน้ำอยู่ ก็ได้มีพืชกินเนื้อขนาดยักษ์กำลังจู่โจมเธอ แต่เทลเวอร์ก็ได้ช่วยเธอไว้ได้ทัน โดยการฟาดไปที่พืชต้นนั้นจนหัวขาดเลยนะครับ แต่ก็มีต้นพืชอื่นได้จับตัวฮาน่าไป และเทลเวอร์ก็ได้สู้กับพืชพวกนั้น และช่วยฮาน่าไว้ได้แบบสบายๆ และตอนที่พวกเขากำลังจะเดินออกไป ก็ได้มีพืชอีกต้นหนึ่งจะจู่โจมเทลเวอร์ แต่เขาก็ได้แบ็คแฮนด์พืชต้นนั้นแบบเท่ๆนะครับและภาพก็ได้ตัดมาที่ชอนที่เดินตามนกเรืองแสงมาจนถึงทางที่เป็นสนามแม่เหล็ก และเขาต้องเดินข้ามก้อนแม่เหล็กที่ลอยอยู่ตรงหน้าเขา ชอนได้กระโดดข้ามไปทีละก้อน แต่ก้อนสุดท้ายมันพลิกตัวชอนหมุนไปมา แต่ชอนก็เกาะก้อนหินไว้ได้จนถึงอีกฝั่งอย่างปลอดภัยและภาพก็ตัดมาที่เทลเวอร์และฮาน่าได้พบกับแม่น้ำ เทลเวอร์ได้ตะโกนเรียกชอน แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ แต่ภาพก็ตัดมาที่ชอนที่กำลังเดินอยู่ที่ลานกว้าง และเขาได้เดินไปพบกับกระดูกไดโนเสาร์ยักษ์ที่กองอยู่ และเขาก็ได้ยินเสียงของไดโนเสาร์ เขาเลยไปหาที่หลบ และภาพก็ตัดมาที่เทลเวอร์และฮาน่า เทลเวอร์ได้บอกให้ฮาน่าไปที่แม่น้ำก่อนเลย ไม่ต้องรอเขาเพราะเขาจะไปตามหาชอน และฮาน่าก็มาจูบเทลเวอร์ และบอกกับเขาว่ามัดจำไว้ก่อน แล้วเทลเวอร์ก็ออกตามหาชอน และภาพก็ตัดมาที่ชอนที่กำลังหลบไดโนเสาร์อยู่นะครับ แต่ก็ได้มีน้ำตกลงมาจากด้านบนที่ชอนหลบอยู่ และชอนก็ได้มองขึ้นไปพบไดโนเสาร์ยักษ์ ไดโนเสาร์ตัวนั้นก็คือทีเร็กซ์นั่นเอง และทีเร็กก็ได้น้ำลายยืดตกลงมาใส่หน้าของชอน ทีเร็กได้จู่โจมจะกินชอนแต่ชอนก็หลบได้ และเขาก็ได้วิ่งหนีทีเร็กอย่างสุดกำลัง แต่ทีเร็กก็ตามหลังชอนมาติดๆ และเขาก็ได้กระโดดเข้ารูในถ้ำเพื่อหลบทีเร็ก แต่ทีเร็กก็พยายามจะพังถ้ำเพื่อเข้ามาจะกินชอนและภาพก็ตัดมาที่เทรเวอร์ที่ได้ยินเสียงชอนดังออกมาจากอีกฝั่งหนึ่งของกำแพง เขาเลยพยายามทุบกำแพงเพื่อช่วยเหลือชอน และเขาก็พังกำแพงได้สำเร็จและช่วยชอนออกมาได้ แต่ทีเร็กตัวนั้นก็ทำลายกำแพงออกมาได้ พวกเขาจึงต้องรีบวิ่งหนี และเทรเวอร์ก็หันไปเห็นมาร์โคไว้แบบเดียวกับที่ปล่องภูเขาไฟนะครับ เขาเลยล่อให้ทีเร็กตามเขาไปที่มาร์โคไว้ เมื่อทีเร็กวิ่งไล่ตามเทรเวอร์ไป พื้นก็ได้แตกออกทำให้ทีเร็กตกลงไปในหลุม และเทรเวอร์ก็ได้เกาะหน้าผาไว้ได้ทัน เลยทำให้พวกเขารอดจากทีเร็กมาได้ และพวกเขาก็ได้มาถึงแม่น้ำที่มีน้ำพุร้อนจนได้ พวกเขาก็ได้พบกับฮาน่าที่รอพวกเขาอยู่ เธอได้นำหัวกะโหลกของทีเร็กมาเป็นเรือลอยมาตามแม่น้ำ ฮาน่าก็ได้เอาเรือมาจอดหน้าเทรเวอร์กับชอน แล้วถามพวกเขาว่าใครจะอิฟเธอ เทรเวอร์กับชอนก็ได้ชี้นิ้วใส่กันอย่างฮานะครับฉากนี้ และฮาน่าก็บอกให้พวกเขาทั้งสองคนขึ้นไปบนเรือ และพวกเขาก็ได้ล่องตามแม่น้ำไป ผ่านไปสักพักพวกเขาก็ได้พบแม่น้ำมีน้ำน้อยลงเรื่อยๆ และเรือของพวกเขาได้ไหลไปตามก้นของแม่น้ำและได้ตกลงไปในปล่องลาวา และได้ไปติดอยู่ในปล่องลาวา เทรเวอร์ก็ได้บอกว่าเรามาช้าไปน้ำแห้งหมดแล้ว ในขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยกันว่าจะออกไปยังไงดี พวกเขาก็ได้พบว่าผนังนั้นยังชื้นอยู่ เทรเวอร์จึงสันนิษฐานว่าหลังผนังหินต้องมีน้ำอยู่ พวกเขาเลยคิดจะพังผนังเพื่อให้น้ำไหลออกมา และเทรเวอร์ก็พบว่าตามผนังหินนั้นมีแมกนีเซียมเต็มไปหมด และเทรเวอร์ก็ถามกับฮาน่าว่าพวกเขาเหลือพลุไฟอยู่กี่ลูก ฮาน่าได้บอกเทรเวอร์ว่าเหลือพลุไฟอยู่แค่สามลูกเท่านั้น ลูกแรกเทรเวอร์พยายามจะใช้พลุไฟจุดแมกนีเซียมด้านบนให้ระเบิด แต่ผนังด้านบนนั้นชื้นเกินไปเลยไม่ได้ผล ลูกที่สองเขาเลยต้องหย่อนตัวลงไปด้านล่าง เพื่อที่จะจุดไฟ แต่มันก็ยังชื้นอยู่ เขาเลยเสียพลุลูกที่สองไป และเหลือพลุลูกสุดท้าย เขาพบว่าผนังด้านล่างนี้ยังชื้นอยู่ เขาต้องขว้างพลุไฟไปด้านตรงข้ามที่แห้งเพื่อจุดแมกนีเซียม และเขาก็ทำมันสำเร็จ เขาได้ขว้างพลุไฟไปโดนแมกนีเซียมที่อยู่ตรงข้ามจนติดและมันกำลังจะระเบิด ชอนกับฮาน่าจึงต้องรีบดึงเทรเวอร์ขึ้นไปบนเรือ เมื่อแมกนีเซียมระเบิดทำให้ผนังหินแตกและมีน้ำไหลออกมา และน้ำก็ได้ตกไปผสมกับแมกมาข้างล่างทำให้เกิดแรงระเบิดและแรงระเบิดก็ได้ดันเรือของพวกเขาขึ้นไปตามปล่องเร็วมากจนสามารถขึ้นสู่ผิวโลกได้สำเร็จปล่องที่พวกเขาตกลงไปนั้นเป็นปล่องภูเขาไฟนั่นเองและเรือหัวกะโหลกของพวกเขาก็กระเด็นลงมาถลายไปตามไร่องุ่นและองุ่นก็ได้กระเด็นเต็มตัวพวกเขาเลยนะครับและเรือก็ได้ไปชนกับบ้านของชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นและพวกเขาก็ได้พบว่าพวกเขาอยู่ที่ภูเขาไฟวิซูเวียสในอิตาลีและได้มีลุงเจ้าของบ้านออกมาโมโหใส่พวกเขาที่ทำสวนองุ่นพังและชนบ้านของเขาจากนั้นชอนก็ได้นำเพชรออกมาจากกระเป๋าและนำมันให้กับลุงเจ้าของบ้านเทลเวอร์เห็นเลยค้นกระเป๋าของชอนดูแล้วพบว่ามีเพชรอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับลุงที่ได้เพชรก็ดีใจมากและบอกพวกเขาว่าจะแล่นเลื่อนอีกหรือเปล่าจะระเบิดบ้านอีกสลังไหมจะทำอะไรก็ทำได้เลยซึ่งคนละเรื่องกับตอนแรกเลยนะครับและเทลเวอร์ก็ได้เข้าไปจูบฮาน่าแล้วเขาก็บอกกับฮาน่าว่าคืนมัดจำให้และภาพก็ตัดมาที่มหาวิทยาลัยห้องทดลองของเทลเวอร์ที่กำลังจะถูกยุบนะครับเทลเวอร์ก็ได้ไปหาเลียวนาร์ดเพื่อนของเขาและเพื่อนของเขากำลังเข้าเว็บหางานใหม่อยู่นะครับเพราะห้องแลบกำลังจะถูกยุบเทลเวอร์เดินมาบอกให้เลียวนาร์ดมาทำงานกับเขาไม่ต้องหางานแล้วเพราะเทลเวอร์กำลังตั้งสถาบันใหม่เป็นของเขาเองและมีห้องแลบเตรียมไว้ให้เพื่อนของเขาด้วยและอารันก็ได้เดินเข้ามากำลังจะย้ายเข้ามาแทนที่ห้องแลบเก่าของเทลเวอร์และอารันก็พูดล้อเลียนเทลเวอร์ที่เขาได้ห้องแลบของเทลเวอร์ไปเทลเวอร์ก็สวนกลับไปว่ากำลังจะหาซื้อตึกใหม่ทั้งตึกอยู่พอดีแล้วอารันก็ถามเทลเวอร์กลับว่าเทลเวอร์จะเอาปัญญาที่ไหนไปซื้อตึกใหม่เทลเวอร์ก็ได้ตอบกลับไปว่าเผอิญว่าโชคหล่นทับตีนบวมทำเอาผมสะใจมากเลยครับฉากนี้และภาพก็ตัดมาที่บ้านของเทลเวอร์ที่มีเทลเวอร์ฮาน่าและชอนกำลังเดินออกจากบ้านชอนกำลังจะกลับไปหาแม่ของเขาและเทลเวอร์ก็เอาหนังสือของพ่อเขาให้กับชอนเป็นหนังสือนครสาบสูญแห่งแอตแลนติสและชอนก็ได้ให้อาหารสัตว์ที่เขาเอาติดมาด้วยในกระเป๋ามันคือนกเรืองแสงนั่นเองและนกตัวนั้นก็ได้บินออกจากกระเป๋าของชอนและบินทะลุออกมานอกจอและก็เป็นอันจบเรื่องดิ่งทะลุสะดือโลกขอบคุณที่ดูจนจบนะครับใครถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ